พร้อมครับ สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเสียงชัดนะครับโอเค สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับ ผมนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับขออนุญาตแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่สามประจำวันอังคารที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดังต่อไปนี้นะครับข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี ก็จะเป็นเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งในที่ประชุมก็มีการประชุมซูมจากพื้นที่ส่วนหน้าที่เราเรียกกันว่าสปช.ส่วนหน้า ซึ่งมีดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นคณะกรรมการอยู่ที่จังหวัดเชียงรายสองวันมาแล้วนะครับตามคำบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่จะเป็นการรายงานในเรื่องของการเข้าฟื้นฟูและในขณะนี้จังหวัดเชียงรายก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับก็ถือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชะล้างดินโคลนที่มีฝุ่นละอองแต่ว่าในส่วนที่เป็นพื้นที่ลุ่มติดกับแม่น้ำสายเนี่ยนะครับก็ให้มีการเฝ้าระวังไว้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นครับยังมีข้อสั่งการไปยังกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับว่าเนื่องจากสายเมนเนี่ยเดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสายรองที่จะต้องวิ่งเข้าบ้านเรือนประชาชนเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการนะครับบอกว่าให้เร่งดำเนินการให้รวดเร็วเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีไฟทุกๆบ้าน น้ำประปาก็เช่นเดียวกันนะครับขณะนี้ท่อเมนก็เดินไปที่เรียบร้อยอาจจะมีบ้านของพี่น้องประชาชนที่โดนโคลนต่างๆทับถมไว้ก็เร่งดำเนินการในขณะนี้นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการสั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับเพิ่มเรื่องของนักจิตวิทยานะครับเพื่อที่จะไปให้กำลังใจหรือสอบถามเรื่องราวต่างๆจากพี่น้องประชาชนที่อาจจะเกิดความวิตกกังวล และนอกจากนี้ครับยังสั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมยาและเวชภัณฑ์ต่างๆที่นอกเหนือไปจากปกตินะครับยกตัวอย่างเช่น ยาป้องกันน้ำกัดเท้าหรือแม้แต่กระทั่ง อี เอ็ม Ball ซึ่งจะช่วยในการลดเรื่องของน้ำเน่าเสียในพื้นที่ที่มีการขังอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในที่ประชุมครม.ท่านก็รับทราบไปดำเนินการครับ เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องที่มีการประชุมในวันนี้หลากหลายประเด็นที่เป็นวาระเร่งด่วนเข้ามานะครับก็คือเรื่องของการ ขอความเห็นชอบในการปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินการในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับพร้อมทั้งมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในปีนี้ด้วยนะครับก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดปรากฏตามเอกสารที่ผมจะนำเสนอท่านสื่อมวลชนต่อไปนะครับ เรื่องที่สองครับในกรณีที่มีสภาพปัญหาก็คือพื้นที่ของกรมที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะครับปรากฏว่ามีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่เช่นพื้นที่ของกรมป่าไม้พื้นที่ของกรมอุทยานอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับวันนี้ที่ประชุมของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้เสนอครับว่ากรณีดังกล่าวนั้นเนี่ยขอให้ผ่อนผันให้ส่วนราชการต่างๆเข้าไปแก้ไขปรับปรุงยกตัวอย่างเช่นมีไม้ล้มนะครับในพื้นที่ของอุทยานเนี่ยถ้าเกิดในปกติเนี่ยใครเข้าไปเคลื่อนย้ายหรือเข้าไปตัดเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะขอมติของครม.เพื่อพิจารณาผ่อนผันให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนราชการและภาคเอกชนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องแจ้งให้กับพื้นที่ที่ดูแลในพื้นที่อุทยานและส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับก็เป็นการลดขั้นตอนในการเข้าไปซ่อมแซมบ้านพี่น้องประชาชนที่บางส่วนนั้นอยู่ในพื้นที่ของกรมอุทยานและพื้นที่กรมป่าไม้หรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับลุ่มน้ำต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระจรที่เข้ามาเพื่อพิจารณาครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องจรที่สามนะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เสนอคณะรัฐมนตรีครับเพื่อรับทราบแผนที่และบัญชีแผนที่ที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินถล่มของประเทศไทยและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประกอบการพิจารณาเพื่อเตรียมความเตรียมการป้องกันและเฝ้าระวังในพื้นที่ที่อาจจะมีโอกาสเกิดดินโคลนถล่มนะครับซึ่งก็มีหลากหลายจังหวัดทั้งหมดในห้าสิบสี่จังหวัดยกตัวอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตากแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีเชียงรายลำปางสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีอีกจำนวนทั้งหมดในห้าสิบสี่จังหวัดนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชนครับเพื่อที่จะเป็นการป้องกัน ในสถานการณ์แม้ว่าจะใกล้เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ตามนะครับ นอกจากนี้ครับวันนี้มีการ ตั้งข้าราชการการเมืองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกระทรวงต่างๆผมยกตัวอย่างเช่นกระทรวงการคลังก็มีการตั้งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีการตั้งผมยกตัวอย่างชื่อนะครับคุณไพลินเทียนสุวรรณเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณพงพล ยอดเมืองเจริญครับตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับกระทรวงพลังงานก็มีเสนอเข้ามานะครับ ก็เป็นนางสาวอรพินเพชรทัศน์เป็นข้าราชการการเมืองในตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ ต่อมาครับเป็นกระทรวงแรงงานครับเสนอนายธนัททวีเกื้อกูลกิจที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับและนายอารีไกรธนาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ กระทรวงการต่างประเทศครับเสนอนายดุสิตเมนพันธ์เป็นข้าราชการการเมืองในตำแหน่งที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับแต่งตั้งนายจักรพัฒน์คล่องพยาบาลที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา และนายกฤษดาตันเทิดทิศ ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ส่วนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับก็มีการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองในตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการนะครับก็คือนายธเนศพลธนบุญยวัฒน์นะครับเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ส่วนกระทรวงดีอีครับ มีการแต่งตั้งนายพันธนูวรรณกลางซ้าย เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและเลขานุการก็คือนายอัธเศรษฐ์จุลเศรษฐ์พานิชนะครับเป็นเลขาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีครับ ส่วนของทำเนียบรัฐบาลนะครับมีการแต่งตั้งตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือนายทิติรัตน์อดิศรพันกุล และก็นายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญนะครับเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของรองนายกรัฐมนตรีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ คนที่สามครับก็คือนายพงศรันอัศวชัยโสพลครับดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของรองนายกพิชัยชุนหวชิระนะครับ ส่วนใน ของ ทำเนียบรัฐบาลนะครับมีการแต่งตั้งเพียงแค่สามตำแหน่งนะครับก็คือหนึ่งนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนางสาวธีรภา ไพโหระกุลนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับและนายณณัฐหงชูเวชรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับ ส่วนตำแหน่งสำคัญที่สื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับก็คือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีทั้งหมดห้าท่าน แล้วก็โฆษกรัฐบาลรองโฆษกรัฐบาลสามท่าน ซึ่งสำนักเลขาได้แจ้งก่อนเข้าประชุมครม.นะครับว่าเอกสารที่เป็นการตรวจประวัติยังส่งกลับมาไม่ถึงสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งคาดว่า จะเป็นสัปดาห์หน้าในวันอังคารที่จะเข้าในที่ประชุมนะครับผมก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับในการชี้แจงเรื่องราวต่างๆให้กับท่านสื่อมวลชนได้ทราบต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆครับก็จะเป็นเรื่องรับทราบ นะครับที่เกี่ยวข้องกับโครงการต่างๆเช่นกรอบการ พัฒนาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่บางบานและบางไทรนะครับก็คือเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับก็มีการเพิ่มกรอบขึ้นมาจนถึงปีหกเก้านะครับเพื่อรับกับสถานการณ์ในปีต่อไปครับ นอกจากนั้นครับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงคลองชักน้ำยมฝั่งขวาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมชลประทานเนี่ยเสนอเข้ามาเพื่อแก้ไขเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับจำนวนทั้งหมด สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับ นอกจากนี้ครับกระทรวงเกษตรยังเสนอการขยายเวลาแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรตามโครงการแผนฟื้นฟูทางการเกษตรออกไปอีกห้าปีนะครับตั้งแต่วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปจนถึงวันที่ สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองหรือว่าห้าปีนะครับ ที่เหลือครับก็จะเป็นเรื่องของข้อตกลงต่างๆที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประชุมที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาท่านจะเดินทางโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศไปที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์แล้วก็จะกลับถึงประเทศไทยในวันศุกร์นี้นะครับเวลา หกนาฬิกาที่สนามบินบนหกดอนเมืองนะครับจากนั้นในสัปดาห์หน้าครับตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบเอ็ดก็จะเป็นการเดินทางไปที่นครเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับเพื่อประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนซึ่งการประชุมครั้งนี้ที่เห็นว่ามีตั้งสี่วันเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นการประชุมสองครั้งติดกันก็คือครั้งที่สี่สิบสี่และครั้งที่สี่สิบห้า วันนี้ในที่ประชุมครม.ครับก็รับทราบในกรอบข้อตกลงต่างๆนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาร่วมกันของประชาคมอาเซียนทั้งหมดสิบประเทศไทยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไนและส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นเรื่องของกรอบข้อตกลงต่างๆรายละเอียดปรากฏตามเอกสารนะครับ นอกจากนี้ครับก็จะเป็นการรายงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นรายงานผลการดำเนินงานของสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ประจำปีหกหกนะครับรายงานของกสทช.รายงานของสภา ของผู้บริโภคหกหกนะครับรายงานเรื่องของคณะกรรมการศาลปกครองปีหกหกคณะกรรมการคุ้มครองและการรับงานไปทำที่บ้านตามกฎหมายตั้งแต่ปีห้าห้านะครับที่บังคับใช้แล้วเนี่ยก็จะกลับเข้ามารายงานในที่ประชุมครม.นะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อเห็นชอบในกรอบข้อตกลงต่างๆนะครับเช่น การ พิจารณาของกระทรวงพัฒนาสังคมก็คือคณะมนตรีประชาสังคมเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาเซียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับรายละเอียดผมไม่ลงนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านสื่อมวลชนได้ดูรายละเอียดนะครับ นอกจากนี้ครับมีการตั้งเอกอัครราชทูตต่างประเทศนะครับประมาณสักห้าประเทศประจำในประเทศไทยครับผมยกตัวอย่างเช่น ประเทศอุรุกวัยประเทศรวันดานะครับแล้วก็อีกหลากหลายประเทศครับซึ่งท่านได้บทวาระแล้วก็เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยนะครับทั้งหมดนี้คือการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันนี้ครับ ในช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปที่กรมชลประทานอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อไปพบกับท่านรองอธิบดีกรมชลประทาน แล้วก็พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ เพื่อรับฟังแล้วก็กำหนดทิศทางนะครับในการรับกับสถานการณ์น้ำที่จะต้องเดินทางจากภาคเหนือมาถึงภาคกลางตอนล่างแล้วก็เข้าสู่จังหวัดปริมณฑลผ่านกรุงเทพมหานครออกที่อ่าวไทยนะครับก็ถือว่าเป็นการรับมือกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องครับท่านสื่อมวลชนมีคำถามกับเรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่มีขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตยืนให้ถ่ายรูปสักหน่อยไม่ค่อยมีรูป